บรรยากาศที่ ย่านสถานีสุพรรณบุรีนะครับ มีทั้งหมดอยู่3รางนะครับ เงียบมากครับ แม้แต่อาคารไม้นี่ คลาสสิกเลยนะครับ เก่าแก่นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับก็จะมีขบวน355นะครับ ต้นทางจากกรุงเทพนะครับ มาเข้าจอดที่สุพรรณบุรีนะครับ ในอดีตนะครับโครงการสายนี้นะครับเคยมีโครงการที่จะเชื่อมต่อไปยังเส้นทางสายเหนือนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่า ทำไมโครงการถึงหยุด แค่ตรงสุพรรณบุรีนะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ในปัจจุบันนะครับ ขบวนรถที่ วิ่งมาที่สุพรรณบุรีนะครับ เอาจริงๆเลยนะครับแทบจะไม่มีผู้โดยสารเลยนะครับ ที่จะโดยสารกับขบวนนี้นะครับ ภายหลังจากที่มีโควิด -19 ระบาดไป ทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้นะครับขบวนรถ ที่มาที่สุพรรณบุรีนะครับ จะเดินทางมาแค่วันอาทิตย์นะครับ แล้วก็จะตีกลับเข้ากรุงเทพก็คือ ในตอนเช้าของวันจันทร์นะครับ ผู้โดยสารท่านใดถ้าจะเดินทาง ก็เช็คเวลารถให้ดีนะครับ ถ้าเป็นวันธรรมดานะครับ วันจันทร์ถึงวันเสาร์ ขบวนรถก็จะวิ่ง จากกรุงเทพนะครับไปสุดปลายทางแค่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ที่บ้านโป่งราชบุรีนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ขบวน355ก็จะเข้ามาจอดนะครับ เดี๋ยวเราไปรอชมกันครับ สถานีสุพรรณบุรีนะครับ สถานีที่หลายๆคนนะครับ แทบจะไม่เคยรู้นะครับ ว่ามีการเดินรถ อยู่ในสารระบบของรถไฟไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมขบวน355ครับ ต้นทางจากกรุงเทพนะครับ สุดปลายทางที่สุพรรณบุรีครับ ไม่ทราบว่าวันนี้จะมีผู้โดยสาร ลงหรือเปล่านะครับที่สุพรรณนะครับ จะเดินรถมาที่สุพรรณบุรีแค่วันเสาร์นะครับ วันอาทิตย์นะครับขอแก้ข่าวนะครับจะเดินรถมาที่สุพรรณบุรี เฉพาะวันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวจะมุ่งหน้าไปที่หยุดรถแครายนะครับ จะมาสุพรรณบุรีเฉพาะวันอาทิตย์นะครับแล้วก็จะ ตีกลับเข้ากรุงเทพก็คือ ในตอนเช้าของวันจันทร์นะครับ 4:20 น.นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ราชบุรีสเตชันคนบ้ารถไฟด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ